ทานคอลลาเจนแล้วจะอ้วนขึ้นไหม ขึ้นอยู่กับว่าคอลลาเจนที่คุณทานอยู่ มีส่วนผสมของน้ำตาลหรือเปล่าค่ะ แต่ถ้าเป็นดาราเบิร์ดเนสคอลลาเจน คอลลาเจนจากรังนกสีทองของครูแอนนี่ เป็นคอลลาเจนที่เป็น pure คอลลาเจนแท้ ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาล ไม่ผสมนมผง มีแคลอรี่เพียง สิบแปด กิโลแคลอรี่เท่านั้น และสามารถทานคู่กับดาราออเรนจ์ซี ซึ่งเป็นวิตามินซีเข้มข้น หนึ่งพัน มิลลิกรัม ไม่ผสมน้ำตาลเช่นกันค่ะ ใช้สารซูคราโรสแทนสารให้ความหวาน ดังนั้นถ้าวันนี้คุณทานคอลลาเจน ไม่ว่าจะเป็น pure คอลลาเจน หรือคอลลาเจนผสมวิตามินซี ก็ไม่ทำให้คุณอ้วนขึ้นอย่างแน่นอน และยังดูแลสุขภาพองค์รวมตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าใครที่อายุเกิน ยี่สิบ ปี แนะนำให้ทานคอลลาเจนทุกวัน ให้ดูแลสุขภาพจากภายใน เพื่อเปล่งประกายความสวยและสุขภาพดีขึ้นทุกวันค่ะ